ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมีนในเดือนมีนาคมสองห้าหกสี่เด้อครับ คนเกิดราศีมีนนี่คือคนเกิดวันที่สิบห้ามีนาคมถึงวันที่สิบสามเมษายน เดี๋ยวเรามาเบิ่งการงานว่าเป็นยังไง การงานนี่โอ้ดีพอสมควรสิมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเด้อครับ ผลผลงานนี่โดดเด่นอีหลีสิมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเด้อครับ จะเป็นหัวหน้าสิได้เป็นผู้จัดการเด้อถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ธรรมดาสิได้เป็นหัวหน้าเด้อคนเกิดราศีมีนความสำเร็จนี่กำลังสิเข้ามาอ่าแต่ว่าแต่ว่าห้ามแต่ว่าห้ามใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเด้อครับ ถ้าเราได้เป็นหัวหน้านะถ้าเราได้รับการโปรโมทแล้วแล้วนี่คือว่าไงอย่าเหลิงในอำนาจ ถ้าเราได้รับการโปรโมทเป็นหัวหน้าได้รับการโปรโมทเป็นผู้จัดการ อย่าเหลิงในอำนาจ เพราะว่าคนที่เป็นลูกน้องเฮาก็คือเพื่อนร่วมงานเก่าเฮาระวังเด้อเดี๋ยวหมู่สิซังอันนี้บอกอีหลีเดี๋ยวหมู่สิซังเรื่องการเงินน่ะ ในเดือนมีนาคมนี่มีมีหลายอย่างต้องใช้จ่ายเด้อครับ มีหลายอย่างต้องใช้จ่ายอย่างหน่อยๆก็คือค่าเทอมลูกนะมันว่าเดือนมีนาคมเปิดเทอมใหม่นี่ก็ให้วางแผนการเงินดีๆได้ครับนำไปลงทุนแหน่จักหน่อยเออเก็บออมแหน่จักหน่อยอีกก็ว่ากันไปวางแผนดีๆ แก้ปัญหาได้อยู่แล้วล่ะเก่งอยู่คนเกิดราศีมีนนะครับ เรื่องไอ้ความฮักเป็นจั่งใดเรื่องความฮักนี่สิมีความไอ้เข้าใจกันระหว่างสองคนคือผู้หญิงผู้ชายนี่สิมีความเข้าใจกัน คือบอกไงเถียงกันจนขี้คร้านในในเดือนที่ผ่านๆมาเถียงกันจนขี้คร้าน จนมาเข้าใจกันแล้วล่ะเออต่างคนต่างลดทิฐิลงมาเข้าใจกัน ดูแลเอาใจ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันจั่งใดก็ขอให้ happy ending แบบนี้ไปโดนๆเด้อครับ เรื่องสุขภาพเป็นไงเรื่องสุขภาพน่ะแข็งแรงดีอยู่แต่ว่าระวังไอ้โรคไอ้ความดันเด้อเพราะว่าโรคความดันนั้นสิเป็นภัยเงียบเด้อให้ให้ระวังไว้แน่เพราะว่าเราอาจสิทำงานหนักแหน่จักหน่อย หรือว่าบ่มีเวลาพักผ่อนแหน่จักหน่อย ความดันมันสิเป็นภัยเงียบในการทำลายสุขภาพเราเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีอั่นแก้กรรมแก้เคล็ดเสริมดวงเฮ็ดจั่งใดแหน่ในคนเกิดได้ราศีมีนในเดือนมีนาคมนี่ก็ให้ไปบริจาคค่าน้ำค่าไฟเด้อครับ ในเดือนนี้เนี่ย หรือไปบริจาคไอ้เสื้อผ้าก็ได้ ให้คนที่เขายากไร้กว่าเรานะมันสิเป็นการแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ไปอีกรูปแบบหนึ่ง จังใดก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดราศีมีนด้วยครับสู้ๆด้วยครับ สวัสดีครับ